ในสมัยที่ผมเป็นเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ระดับหกแล้วก็เป็นในส่วนหนึ่ง เป็นผอ.ก็ส่วนหนึ่งรองก็ส่วนหนึ่งไม่มีความเครียด มากเหมือนเป็นเลขาสคบ เพราะเป็นเลขาสคบเนี่ยมันต้องบริหารทั้งคน บริหารทั้งงาน แล้วงานสมัยใหม่มันก็เข้ามาเรื่อยๆตอนเป็นรองเลขาเนี่ย นะครับเขาให้เป็น ซี ไอ โอ Chief Information Officer นะครับดูแลเรื่องระบบ ไอ ที กราบเรียนท่านนี้นะครับเมื่อกี้ก็คุยกับท่านท่านคณบดีท่านทีมอาจารย์บอกว่า เมื่อผมเป็น ซี หก อ่ะ หัวหน้าศูนย์ ไอ ที สคบ ไม่มีใครทำ ว่างลง นายก็ถามแต่ละคนว่า เอาไหมเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าศูนย์ไหม เพราะเห็นว่ามิสเตอร์คนเนี้ยเล่นคอมพิวเตอร์ตลอดเลยไอ้นี่น่าถ้าจะเก่งไอที นะเล่นคอมพิวเตอร์ตลอดมีเมลโต้ตอบตลอดเลยเอาไหมจอนจอนบอกไม่เอาครับผมบริหารคนไม่ได้ ถามไพโรจน์ไพโรจน์เอาไม่เอาครับผมบริหารคนไม่ได้ มาถามจีรชัย จีรชัยรับได้ไหม ผม Mister Yes อย่างที่อาจารย์บอกแล้วครับ รับปากว่าครับเนี่ย ยังยังรู้สภาพตัวเองยังเปิดโน้ตบุ๊กไม่เป็นแล้วไปรับปากมาเป็นหัวหน้าไอทีได้ยังไง นะครับบริหารงานมาสามปีบอกเด็ก บริหารก็เขาต้องไปประชุมนะฮะไปประชุมตามที่ต่างๆในเรื่องไอทีเนี่ยนะ ปรากฏไปนั่งฟังกูมันอยู่โลกอะไรวะเนี่ย ศัพท์ที่ออกมาแต่ละเรื่องแต่ละคำนั่นไม่รู้เรื่องเลย นะครับมันเหมือนอยู่โลกโลกอีกโลกหนึ่ง แต่เราก็ใช้วิธีการเชิงบริหาร บอกเด็กน้องพี่อยากจะได้ข้อมูลอย่างนี้อย่างนี้ไปทำให้หน่อยสิ นะเราก็ใช้วิธีเชิงบริหารบอกเขาให้เข้าใจแต่เขามีความรู้ทางด้านเทคนิคเขาก็ไปบริหารจัดการเรื่องนี้ ประคับประคองมาได้สามปี นะครับ เว็บไซต์ที่มีคำร้องการรับเรื่องราวร้องทุกข์ เว็บไซต์ที่มีสื่อสารออกไปนะครับก็เป็นผลพวงจากที่ได้คุยกันมาในช่วงนั้น ก็ถือว่ามันเชิงบริหารมันก็ทำได้เพราะเราไม่ได้ทำเอง นะครับเราเป็นคนคิด ผู้บริหารต้องเป็นคนที่คิดมาก คิดงานเพื่อให้ลูกน้องทำนะครับถ้าผู้ถ้าผู้บริหารคิดด้วยทำด้วยเนี่ยไม่ทัน มันเป็นเรื่องที่ที่ต้องดู งั้นระบบไอทีกราบเรียนว่าเดี๋ยวนี้มันเร็วมากเลย ผมเองนะครับ ก็ปรับไปตามยุคตามสมัยไอ้ที่เขามีอยู่ เช่นขณะนี้ ทุกคนก็จะมีไลน์กันหมด นะครับ มีไลน์กันหมด ไอ้เมลแล้วก็มีมานานแล้ว Facebook ก็มีมาพอระยะแล้ว ขณะนี้มีไลน์กันหมด ผมเองทำไม่เป็นหรอก นะครับ พวกเขาก็บอกว่า มือถือของท่านเลขาเนี่ยสามารถเล่นไลน์ได้นะ บอกไม่รู้ option มันเยอะ กูแค่โทรออกกับรับเข้าอย่างเดียว นั้นอย่างอื่นทำไม่เป็นเลย เด็กเขาก็มาทำให้ มาสมัครไลน์ให้ เขาเรียกอะไรมาเขย่ากันนะ ตอนที่ใหม่ๆใช่ไหม เขย่าเสร็จแล้วก็มี เอ้ย เข้าท่านี้เหมือนกันนี่หว่านะ นะ แล้วก็ปรากฏว่าใช้เป็นการสื่อสารภายในได้ ว่าผมไปไหน ไปทำอะไร สำนักกองไปไหนไปทำอะไร ลงในไลน์กลุ่ม โอ ซี พี พี ก็รู้ก็เห็น สั่งงานทางไลน์ก็ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือยุคใหม่ของผู้บริหาร ผมก็พยายามไปเร่งรัดผู้บริหารของสคบว่า สมัครไลน์หน่อย เพราะโทรศัพท์คุณกับโทรศัพท์ผมมันใช้ไลน์ได้แล้ว บางคนก็ทำ บางคนก็ไม่ทำ ไอ้บางคนไม่มีไลน์ มันมีมือ มันมี ผมก็ส่ง message ข้อความสั้นไปให้เขา ผมบอก ผอ.ชื่นสุข ผมส่งให้ ทำไมไม่เปิด อ๋อ เปิดก็เสียตังค์ดิ อะไรของมึงกันเนี่ย คือมันไม่พยายามปรับตัวเขาก็ยุคใหม่เลย แต่เด็กนี่มีความก้าวไกล นะครับ เด็กมีความก้าวไกลที่จะปรับตัวในเรื่องเหล่านี้ เพราะงั้นก็สรุปความได้ว่า ไอทีมันมาไกลและมาเร็ว และจะเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ต้องตามให้ทัน ตามให้ทันยังไง อย่างการซื้อขายสินค้าขนาดนี้ เราเคยไปเข้าในห้างโลตัส เข้าไปในห้างบิ๊กซี ขณะนี้มีบางสาขาคุณไม่ต้องไปด้วยตนเองแล้ว คุณสั่งทางออนไลน์ไปได้แล้ว แล้วเขาจะของไปส่งให้คุณด้วย ผู้บริโภคก็บอกว่า เอ๊ะ เอาของมาส่งเนี่ย เราไม่ได้สัมผัสด้วยตนเองเนี่ย มันจะ มันจะโอเคไหม เขาการันตี การันตีในเรื่องความสดสำหรับผลไม้สด การันตีในเรื่องคุณภาพ เพราะเขามีตัวชี้วัดเช็ค ว่าถ้าหากว่าคนจัดของไปให้ มีความบกพร่องในเรื่องคุณภาพ คุณสมบัติของสินค้า ผู้จัด ต้องรับผิดชอบ ระบบ ไอที มันเข้ามาในทุกๆตารางนิ้วแล้ว งั้นต่อไปนี้พี่น้องในฐานะเป็นผู้บริโภค ใช้ ไอที กันอย่างสนุกสนาน ซื้อสินค้าไม่ต้องขับรถไปที่ห้างแล้ว เข้า เข้าเว็บไซต์ บอกเข้าไปว่าจะเอาอะไรบ้าง นัดเวลามาส่ง ชัดเจน ขณะนี้ของโลตัสมีอยู่ ห้าหก สาขาแล้ว แต่ในต่างประเทศผมไปดูงานที่อังกฤษ โอ้โห มันเป็น โรงงานขนาดใหญ่เลย มีรถ สองร้อยกว่าคันที่จะส่งตามห้วงเวลาให้กับผู้บริโภคเขาตามที่เขาสั่ง สินค้ามา แต่ไงก็ตามผมคิดว่าการการบริหารงาน ไอ ที ในองค์กรเนี่ย มันมีความก้าวไกลมากมากมากเหลือเกิน จะกราบเรียนท่านนะผมเองในนามของสคบเนี่ยก็ประสานภาครัฐ นะครับ มีการแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกัน มีการส่งข้อมูลซึ่งกันและกัน แม้ในอาเซียนสิบประเทศเนี่ยก็มีการแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันในเรื่องสามเรื่องหนึ่ง ในเรื่องว่าการรับเรื่องราวร้องทุกข์ข้ามพรมแดน ท่านไปมาเลเซียท่านไปสิงคโปร์ ท่านไปซื้อสินค้าท่านไปใช้บริการแล้วเกิดปัญหาไม่รับความเป็นธรรม ถ้าท่านรู้ร้องเรียนสคบสิงคโปร์สคบมาเลเซียท่านก็ร้องเรียนไปเพราะตามสนามบินจะมี leaflet ก็คือแผ่นพับโบรชัวร์บอกสถานที่การร้องเรียนเอาไว้ แต่ถ้าท่านไม่รู้กลับมาเมืองไทยมาร้องสคบไทยว่าไปสิงคโปร์ไปมาเลเซียแล้วเกิดปัญหาให้สคบไทย รับเรื่องร้องทุกข์จากท่านและสคบไทยก็จะประสานไปยังสคบสิงคโปร์และมาเลเซียนี่คือการเยียวยาข้ามพรมแดน ประการที่สองให้ข้อมูลซึ่งกันและกันในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับ สินค้าที่แต่ละประเทศในอาเซียนห้ามขายมีอะไรบ้าง เรียกคืนสินค้ามีอะไรบ้างแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันตลอดเวลา ประการที่สาม ที่เป็นกรอบอาเซียนก็คือในเรื่องของความรู้สู่ประชาชน ปีนี้สคบเป็นผู้นำในอาเซียนสิบประเทศจัดงาน Young Consumer Leader to อาเซียน สองพันสิบสาม ในสิบประเทศยังไม่มีใครเป็นผู้นำในเรื่องเหล่านี้สคบฟันธงจัดประชุมสัมมนา เชิญเยาวชนอาเซียนในสิบประเทศมาสัมมนาจบไปเมื่อสิงหาที่ผ่านมา นี่คือความคิดในการที่จะคิดขยาย ขยายโดยเอาเครื่องมือเข้ามาประกอบก็คือ ไอ ที เข้ามาประกอบว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้จะดำเนินการไง สคบกำลังทำโครงการในปีห้าหกต่อเนื่องปีห้าเจ็ดก็คือข้อมูลลิงก์กับผู้ประกอบการ ที่เขามี call center ผู้ประกอบการที่มี call center มีศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ทั้งหลายแหล่จะมาลิงก์กับสคบ ลิงก์เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับผู้บริโภค ผมบอกแล้วราชการมักจะมองแบบม้าลำปางผมไม่ใช่สามร้อยหกสิบ ไม่ใช่ม้าลำปางนะผมมองสามร้อยหกสิบองศา เพราะการที่ลิงก์กับผู้ประกอบการที่แก้ไขปัญหาผู้บริโภคต้องฉับพลันทันด่วน ก็คือ ลิงก์ในเรื่องของข้อมูลส่งให้เขาแก้ไขปัญหา บางเรื่องไม่จำเป็นจะต้องระบบราชการทำหนังสือเรียกหนังสือเชิญมาเจรจาที่สคบ ใช้ระบบ ไอ ที เข้ามาประกอบในการที่แก้ไขปัญหาตอนนี้ นะครับกำลังดำเนินการอยู่ต่อเนื่องจากปีห้าหก ส่วนภาคประชาชน นะครับก็มีความก้าวไกล อย่างชมรมผู้บริโภคกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับห้าสิบชมรมเขาจะมี จะมีไลน์จะมีอะไรเขาก็จะส่งลงใน Facebook ว่าเขาไปทำอะไรที่อะไรที่ไหนมา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหัวข้อที่ท่านจัดเอาไว้เนี่ยนะครับ ในนามผมเองนั้นอาจจะไม่ได้ลงในในเนื้อหาที่ในเชิงวิชาการอย่างกราบเรียน ก็เป็นเนื้อหาในเรื่องของการปฏิบัติงาน ว่าผู้นำนั้นหยุดนิ่งไม่ได้ในความคิด ผู้นำนั้นหยุดนิ่งไม่ได้ในการที่จะประสานงาน ผู้นำจะคิดว่าตัวเองใหญ่ตัวเองดีตัวเองเด่ง วันแมนโชว์เป็นไปไม่ได้ สคบพึ่งนักวิชาการมากในขณะนี้ประมาณสักสองปีที่ผ่านมา เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหลายๆเรื่อง มหาวิทยาลัยรังสิตก็ไป เอ็ม โอ ยู กับสคบในเรื่องของการเฝ้าระวังการโฆษณา ผ่านทางสื่อต่างๆนะครับอันนี้เรา เอ็ม โอ ยู ในการตรวจสอบสินค้า เพราะงั้นผู้นำต้องเปิดกว้าง เปิดกว้างในการรับข้อมูลเปิดกว้างในการที่จะ ขยายความคิดออกไป และยิ่งมีระบบ ไอ ที อย่างเงี้ยมันกว้าง มันเป็นในจักรวาลแล้วหาข้อมูลได้ทั่วไปหมดแล้ว นะครับผมคิดว่าในการเลือกใช้ในการที่จะมาหยิบใช้ ต่างๆเหล่านี้ท่านเองมีวิทยานที่เหมาะสมอยู่แล้ว นี่ก็ตามภาวะผู้นำ ก็ไม่ทิ้งนะครับก็ฝากท่านว่าในเรื่องของทศพิธราชธรรมเป็นเรื่องที่ ผมมั่นใจนะครับแม้จะ มีมานานแล้วก็ตามยังเป็นอากาลิโกอยู่ นะครับยังใช้ได้ตลอดกาลอยู่พรหมวิหารสี่ยังใช้ในเรื่องส่วนตัวได้ตลอดกาลอยู่ แต่กราบเรียนนะครับ แม้จะมีมานาน แม้จะไม่มีกำหนดระยะเวลาแต่อยู่ที่อุปนิสัยของผู้นำนั้นๆด้วยเหมือนกัน บางผู้นำบางคนเนี่ยนะครับ พูดตรงๆไม่ได้ไม่มันอาจจะมีบางเรื่องเยอะบางเรื่องน้อย ทานอาจจะมีน้อยมากไม่อยากจะให้ใครกิน นะครับ ผมผมผมมี แนวทางที่จะให้ที่เป็น ที่เป็นอย่างหนึ่งก็คือ เผอิญ ผมบ้านอยู่บางกรวยแล้วก็มีน้าที่บางกรวยเนี่ยเขาทำอาหารอร่อย แกงเขียวหวานไก่ใส่ยอดมะพร้าว นะครับเขาทำ แล้วเคยทานด้วยตนเองเอาไปให้คนอื่นทานแล้วก็อร่อย น้ำยาปลาช่อน อร่อยน้ำพริก อร่อย ผมก็เลยบอกว่าในฐานะตอนผมเป็นผอ.ผมก็เลี้ยงเฉพาะในกองผมสั่งของจีนมานะสั่งไอ้แกงเขียวหวานไก่มาหม้อละ สองพัน บาทเลี้ยงเลี้ยงคนได้เกือบห้าสิบคน พอมาเป็นรองเลขา ก็เลี้ยงเลี้ยงอีก พอเป็นเลขา มันเลี้ยงเฉพาะกองไม่ได้ มันต้องเลี้ยงทั้งสำนักงาน ท่านทราบไหมคนสคบเนี่ยมีทั้งข้าราชการ มีทั้งพนักงาน มีทั้งลูกจ้างเนี่ยประมาณสามร้อยคน เลี้ยงแกงเขียวหวานไก่ใส่ยอดมะพร้าวขนมจีนแปดสิบโลเนี่ยนะ เลี้ยงคนสามร้อยคนหมดเงินแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปีเลี้ยงมันแค่สองครั้งเนี่ย มันได้อะไรขึ้นมาบ้างเหมือนกัน อย่างน้อยได้ความสุขใจ โอ้โหเด็กมันตัก มึงจะไปกินหรือมึงจะไปเก็บเนี่ย ปกติเราไปซื้อเขาเนี่ยนะ เขาก็จะตักให้หน่อยเดียว นี่มันตักมันเอง ใครอยากตักตักไป นี่มึงกินเอา เอาไปกินแล้วไปเก็บ เอาไปกินตอนบ่ายด้วย เอาไปกินตอนเย็นด้วย ก็เรื่องมึง เป็นความสุขใจในเบื้องต้นที่เราให้เขา นะครับ เอิญผมเป็นเลขาผมก็ชวน คน รองเลขาบ้าง ผอ.บ้าง เอาบ้างสินะก็แล้วแต่นะ ถ้าเป็นรองเลขาผอ.เลขาเนี่ยให้เลี้ยงทั้งสำนักงาน แต่ถ้าเป็นผอ.ก็เลี้ยงเฉพาะในกอง อยู่มาปีแล้ว แม่งไม่มีใครเลี้ยงเลย เรื่องมึง ผมถือว่ามันคือการให้ใช่ไหม ทาน มันอยู่ที่เรา นะครับ เราอยากให้ให้ ชวนคนอื่นเขาให้ให้บ้าง เขาไม่มีใจที่จะให้ ก็เรื่องมัน อันนี้ อันนี้ทศพิธราชธรรมเนี่ย บางคนข้อแรกก็ไปไม่ได้แล้ว แต่ผมมั่นใจนะครับว่าเจตนาดีต้องได้รับสิ่งดี เจตนาเป็นเรื่องสำคัญ เพราะผมอยู่สคบเนี่ย ไม่แตกต่างกับอยู่กรมการปกครองเลย คือหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชน นะครับ อย่างวันพรุ่งนี้ ทีมโฆษกทำเนียบรัฐบาลเขาไปจัดแข่งขันกีฬากันที่อำเภอดอนเจดีย์ ที่ตำบลทะเลบก อยู่ในอำเภอดอนเจดีย์ มีเจ้าที่มาถามว่าท่านเลขาจะไปไหม ไปสินะถิ่นเก่าผม นะครับ ก็ไปบอกอาจารย์ผอ.ที่สนิทสนิทกันสองสามคน กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เคยรู้จักกันเขาบอกเฮ้ยปลัดที่ชัยจะมา พรุ่งนี้ก็จะมาที่โรงเรียนด้วย นะครับ อันนี้คือเป็นความผูกพันที่เราเคยมีความร่วมไม้ร่วมมือซึ่งกันและกัน นะครับ ไงก็ตามผมคิดว่า สิ่งที่ทางทางคณะผู้จัด นะครับ ได้กรุณาให้เกียรติผมมาพบท่านเนี่ย ก็มาเล่าให้ท่านฟัง อาจจะท่านอาจจะไม่ได้อะไรเลย นะครับ ในสิ่งที่ผมมาพูดมา แต่อาศัยว่าเอออย่างน้อย ก็รับหนังสือผมเอากลับบ้านไปก็แล้วกัน คู่มือการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์เรื่องการคุ้มครองบริโภค ในนี้จะมีกฎหมายอยู่สี่ฉบับ หนึ่งพระบัญญัติคุ้มครองบริโภค สองห้าสองสอง แก้ไขเมื่อปีสี่หนึ่ง มีอยู่ หกสิบสอง มาตรา มีสิทธิปะไว้ในปกหลังแล้ว สิทธิห้าข้อ นะครับ แล้วก็มีกฎหมายฉบับที่สองพระราชบัญญัติขายตรงตลาดแบบตรง ซึ่งผมจัดระเบียบธุรกิจขายตรง จากมาจดทะเบียนกับสคบเกือบสิบปีเนี่ยนะครับ มีมาจดทะเบียนเกือบ หนึ่งพัน บริษัท ผมมาจัดระเบียบแล้วเหลือแค่ สามร้อยแปดสิบ บริษัทเท่านั้นเองที่ทำธุรกิจอยู่ สาม ครับพระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติความรับผิดต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัย ถ้าท่านซื้อสินค้ามาแล้ว เอามาใช้ไม่ปลอดภัย ท่านมีสิทธิ์ได้รับการชดเชยความเสียหาย สองข้อ หนึ่ง ความเสียหายที่แท้จริง กับสอง ความเสียหายทางด้านจิตใจ ชัดเจน แล้วก็พระราชบัญญัติวิธีพิจารณากรณีผู้ ท่านเปิดดูหน้า ห้าสิบห้า ไปจนจนจบ นั่นคือช่องทางการร้องเรียนหน่วยงานต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่งานที่สคบฝากให้ท่านติดกลับบ้านไป